สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Philosophy Daily วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับหนึ่งในแนวคิดสำคัญของโสเครติส ซึ่งกล่าวว่าคุณธรรมคือความรู้ วลีนี้ฟังดูเหมือนง่าย แต่ถ้าเราคิดให้มันลึกๆนะครับ มันจะสามารถเปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตของเราได้เลย โสเครติสเชื่อว่าทุกการกระทำของมนุษย์ล้วนมีรากฐานมาจากความเข้าใจหรือความไม่เข้าใจในสิ่งที่เรียกว่าคุณธรรม เขาอธิบายว่าการกระทำที่ดีเกิดจากการมีความรู้ความเข้าใจว่าอะไรคือสิ่งที่ดีจริงๆ และการกระทำที่ผิดพลาดก็มักจะเกิดจากความไม่รู้ ลองหันกลับมามองดูชีวิตของเราบ้างครับ เมื่อไหร่ที่เราตัดสินใจผิดพลาด เช่นทำในสิ่งที่ทำให้ตัวเองหรือว่าคนอื่นเสียใจเนี่ย เป็นไปได้ไหมครับว่าเราทำไปเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดในสถานการณ์นั้นๆ โสเครติสชี้ว่าการกระทำผิดเนี่ยไม่ได้มาจากความเลวร้ายในจิตใจ แต่เพราะเราขาดความเข้าใจอย่างแท้จริงต่างหาก และสิ่งนี้นำไปสู่ข้อสรุปที่สำคัญ คือถ้าเราต้องการใช้ชีวิตที่ดี เราต้องเริ่มต้นด้วยการเรียนรู้ ไม่ใช่แค่เรียนรู้ในห้องเรียนหรือว่าหนังสือ แต่คือการเรียนรู้ที่จะเข้าใจตัวเอง เข้าใจผู้อื่น และเข้าใจว่าคุณธรรมที่แท้จริงคืออะไร โสเครติสยังเน้นว่าคุณธรรมไม่ใช่สิ่งที่ใครมอบให้เราได้ มันต้องมาจากการที่เราตั้งใจที่จะตั้งคำถามฝึกฝน และก็ค้นพบด้วยตัวเอง ลองถามตัวเองดูนะครับ คุณเข้าใจจริงๆไหมว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณ คุณกำลังทำสิ่งที่ดี เพราะมันดีจริงๆ หรือเพียงแค่ทำตามที่คนอื่นบอกว่าดี ดังนั้นหากเราต้องการใช้ชีวิตที่ดีแบบที่โสเครติสพูดถึง เราต้องเริ่มจากการเรียนรู้พัฒนาความเข้าใจและกล้าที่จะตั้งคำถาม เมื่อคุณรู้ว่าคุณธรรมคืออะไร คุณก็จะมีเครื่องมือในการนำทางชีวิตของคุณไปสู่ความสุขที่แท้จริง และนี่คือแนวคิดที่ว่าคุณธรรมคือความรู้ที่เราอยากฝากไว้ในวันนี้ หวังว่ามันจะช่วยให้ทุกคนหันกลับมามองตัวเอง และเริ่มต้นการเรียนรู้ใหม่ๆ ในทุกๆวัน พบกันใหม่ในตอนหน้า ขอบคุณที่รับฟัง Philosophy Daily สวัสดีครับ